ผ่อนตลอดสัญญาเพียง แปดพัน กว่าบาทมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ Luxury Sedan จริงๆค่ะ มาพร้อมกับออปชันแล้วก็ฟังก์ชันที่ดูหรูหราและยังเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ไฟหน้าของเขามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าตัวโครเมียม ล้อด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงาน หูช้างฝั่งซ้ายก็จะมีในส่วนของกล้อง LaneWatch มาให้ด้วยค่ะ พอมาถึงด้านท้ายต้องเห็นถึงความหรูหราและดูสปอร์ตของเจ้าตัวรถคันนี้จริง ๆ ค่ะ ในส่วนของคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ มีมาให้ถึง สอง ดอกกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในของเขานะคะ มาแบบคุมโทนสีดำทั้งคันค่ะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ก็จะสามารถควบคุมหน้าจอนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลย ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control มาให้ด้วย ระบบ Push Start ค่ะ หน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอระบบ touch screen ค่ะ สามารถแสดงผลถึงกล้องหลัง ระบบแอร์ตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้ค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านกลางนะคะ ช่วงคันเกียร์นะคะ บอกเลยว่ายกระดับขึ้นมาให้อยู่เสมอกับการใช้งานด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีในโหมดของ Econ Mode มาให้ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยค่ะ สามารถนั่งได้ถึง สาม คนเลยนะคะ หรือถ้าเบียดเบียดก็ สี่ คน แต่บุ๋ยแนะนำสามคนดีกว่ากำลังดีสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้ด้วยหรือที่เท้าแขนนะคะ บอกเลยว่ามันหรูหรามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้างว่าจะกว้างขวางขนาดไหนค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ จะกว้างขวางขนาดไหนเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ และต้องบอกเลยนะว่าคันนี้พิเศษจริงๆค่ะ สามารถกดเปิดท้ายที่รีโมทได้เลย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้าง เปิดเข้ามาต้องร้องว้าวจริงๆค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ในส่วนของช่องเก็บของนะคะ ถือว่ากว้างขวางนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้จุใจกันไปเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวท็อปที่ผ่อนตลอดสัญญาเพียง แปดพัน กว่าบาทมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท รถของเราการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้ สนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ